เป็นไก่ประเภทไหนครับ
ไก่สามสายพันธุ์ครับเหมือนไก่บ้าน
เป็นไก่สามสายพันธุ์เหมือนไก่บ้าน
แต่ไม่เหนียวเหมือนไก่บ้าน
แต่ไม่เหนียวเหมือนไก่บ้าน ไม่ยุ่ยเหมือนไก่บ้าน
ครับ
นะครับ ไม้ที่เอามานี่เป็นไม้ไผ่ไม่ใช่ไม้มะดัน
ไก่ ใช่ครับเป็นไม้ไผ่ครับ
<laughs> เป็นไม้ไผ่โอเคครับ สนนราคาตัวละ120 บาทเองท่านผู้ชมครับ
ครับผม
120 บาท
ใช่
ทุกตัว
ใช่
ไงพี่น้ำจิ้มรสเด็ดนะ
น้ำจิ้มแจ่วมะขามค่ะ
น้ำจิ้มแจ่วมะขามครึ่งด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ เคพี่ขอบคุณมากครับ มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมไหม
ก็ลองกินดูครับอร่อยมากครับมันจะหนังมันจะกรอบแล้วก็จะเนื้อข้างในจะไม่แห้งนะครับมันจะนุ่มๆ
อ่า ครับ
ครับ
โอเคครับ เชิญแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนเราได้120 บาทใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับพี่ขอบคุณมากครับ